ถอดรหัสปริศนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพ The Last Supper ของดาวินชีกับประเด็นดราม่าปารีสโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ภาพวาด The Last Supper ที่เห็นอยู่นี้นะคะ กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสเนี่ยมีการล้อเลียนภาพวาด The Last Supper ภาพวาด The Last Supper มีหลายเวอร์ชันค่ะคุณผู้ชม แต่เวอร์ชันที่คนรู้จักมากที่สุดเนี่ยจะเป็นของดาวินชี มีประวัติยาวนานนะคะ แล้วก็มี mysterious หรือว่าความลับเบื้องลึกเบื้องหลังที่ยังไม่สามารถไขได้ด้วย ภาพวาด The Last Supper นะคะแสดงให้เห็นพิธีศีลมหาสนิท แล้วก็ระหว่างนั้นพระเยซูได้บอกกับศิษฐานุศิษย์ว่าจะมีผู้ทรยศค่ะ แล้ว The Last Supper เนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรกับปารีสโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เมื่อการแสดงในพิธีเปิดถูกมองว่าเป็นการล้อเลียนต่อความเชื่อของชาวคริสต์ วันนี้นะคะเรามาไขเงื่อนงำในครั้งนี้กับดิฉันมินนี่ณัฐชาใน The Archive ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกสุดาสิงห์ลำพองค่ะ เบื้องต้นเราไปดูเงื่อนงำที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพภาพนี้กันก่อน หลายคนตั้งข้อสังเกตค่ะว่าหนึ่งในนั้นคือภาพของจูดาส จูดาสเป็นสาวกที่เขาบอกว่าทรยศพระเยซู เพราะว่าถ้าซูมไปใกล้ๆค่ะมือของจูดาสถือถุงเงินอยู่ ซึ่งถุงเงินที่จูดาสถืออยู่เนี่ยเป็นค่าตอบแทนที่ได้จากการระบุ location ของพระเยซูนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของโทมัสสาวกของพระเยซูที่ชี้นิ้วขึ้นฟ้า เพื่อพิสูจน์ว่าพระเยซูทรงฟื้นคืนจากความตายจริงๆค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะยังมีเซนต์ปีเตอร์ค่ะ ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเซนต์ปีเตอร์ในมือถือมีดเอาไว้ค่ะ เพราะว่าอีกไม่นานเขาจะตัดหูของทหารโรมันที่เข้ามาจับกลุ่มพระเยซู นอกจากทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ ยังมีภาพของบุคคลปริศนาที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเขาเป็นสตรีหนึ่งเดียวในภาพภาพนี้ค่ะ นั่นก็คือจอห์นนั่นเอง ก็มีอีกส่วนหนึ่งค่ะ ตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วจอห์นเนี่ยเป็นสาวกของพระเยซูไม่ใช่สตรีที่ไหน แต่ว่าจอห์นมีลักษณะคล้ายผู้หญิง แล้วก็มีสีผิวที่ซีดนั่นเองค่ะ และ The Last Supper ภาพวาดที่มีเรื่องราวประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน เกี่ยวข้องอะไรกับปารีสโอลิมปิกค่ะ วันนี้เราไปสัมภาษณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรนะคะ เอกสุดาสิงห์ลำพองค่ะ
The Last Supper เนี่ยภาพวาดที่เป็นภาพวาดฝาผนังนะคะคือเทคนิคเฟรสโกของเลโอนาร์โด ดาวินชีศิลปินอิตาเลียนเรเนซองส์ ความหมายของภาพหรือหัวข้อของภาพเนี่ยก็ชัดเจนว่ามันเป็นภาพเนื่องในคริสตศาสนา นะคะเป็นพระประวัติส่วนหนึ่งของพระเยซูที่มีเขียนอยู่ในพระวรสารนะคะก็จะเล่าเรื่องของการเสวยพระกรยาหารมื้อสุดท้าย แล้วความสำคัญก็คือว่าในการเสวยพระกรยาหารมื้อสุดท้ายนั้นเนี่ยคือเป็นมื้อสุดท้ายก่อนที่พระเยซูจะถูกจับกุมแล้วก็นำตัวไปตรึงกางเขนนะคะ ที่โต๊ะอาหารนั้นเนี่ยพระเยซูในแง่ของพิธีกรรมมันสำคัญที่ว่าได้ทรงตั้งพิธีที่เรียกว่าศีลมหาสนิทขึ้นที่มีแจกขนมปังแล้วก็ให้ดื่มให้จิบไวน์ใช่ไหมก็จะเป็นพิธีที่ชาวคริสต์เขาปฏิบัติกันมาในรุ่นหลังมาณจนถึงปัจจุบัน
อืม อืม อืม
กับอีกอันนึงก็คือ พระเยซูเนี่ยได้ บอกกับสานุศิษย์ว่า จะมีผู้ที่ทรยศเรา ก็คือเปิดเผยตัวว่าจะมีผู้ที่หักหลังพระเยซูซึ่งก็คือ จูดาสอิสคาริออส อิสคาริออสที่ก็คือเป็นหนึ่งในในสาวกของพระเยซูนะคะอันนี้ก็จะเป็นความหมายของ The Last Supper ก็เนี่ย ก็จะเป็นอีกคนละชุดความเชื่อกันเลยนะ
อืม
The Feast of God เนี่ยก็จะเป็น ชุดความเชื่อที่เป็นพหุเทวนิยมหมายความว่านับถือเทพเจ้าหลายองค์นะคะที่คริสเตียนนิตี้หรือว่าศาสนาคริสต์เนี่ยก็จะนับถือพระเจ้าองค์เดียวใช่ไหมคะ
อืม
Feast of God เนี่ยก็คือเรื่องราวของ เทพเจ้าแบบพหุเทวนิยมพูดง่ายๆว่าเราอาจจะรู้จักในฐานะเทพเจ้าแห่งเขาโอลิมปัส นะ Olympian God ทั้งหลายเขามารวมตัวกันนะตามชื่อคือ Feast คือ งานเลี้ยงเฉลิมฉลองดังนั้นมันคือมีเหตุการณ์ให้ฉลองนะโดยส่วนใหญ่การ หัวข้ออันเนี้ยเจอในงานจิตรกรรมเยอะมากนะคะเจอในงานจิตรกรรมของตะวันตกเยอะมากก็จะเล่าย้อนกลับไปถึง
อืม
งานแต่งงานเป็นงานแต่งงานครั้งใหญ่เลยที่เหล่าบรรดาเทพโอลิมเปียนจะต้องมา มาร่วมฉลองมาเป็นสักขีพยานของการแต่งงานของ เททิสกับพีเลียสคือชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นแต่ถ้าเราบอกว่าสองคนนี้ก็คือสุดท้ายแล้วเป็นพ่อแม่ของอะคิลิส
อืม
ซึ่งเป็นวีรบุรุษคนหนึ่งของกรีกโบราณในสงครามของทรอยอันนี้อาจจะออกขึ้นมาใช่ไหมคะ
อา ค่ะ อืม
อ่ะแล้วก็ในฉาก The Feast of Gods เนี่ยด้วยความที่เป็นภาพที่รวมเหล่าเทพนะจะชอบเรียกว่าเป็นภาพเทพชุมนุมของกรีก นะคะ ก็จะมีเทพเจ้าหลายพระองค์ตามอย่างในภาพก็จะมีเทพเจ้าโอลิมเปียนทั้งสิบสองพระองค์
ภาพสองภาพนี้นะคะกลายเป็นประเด็นร้อนในพิธีเปิดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะคะชาวคริสต์บางส่วนมองค่ะว่าการแสดงในพิธีเปิดเนี่ยล้อเลียนภาพ The Last Supper จนกลายเป็นประเด็นร้อนนะคะคณะกรรมการโอลิมปิกต้องออกมาขอโทษค่ะว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะล้อเลียนศาสนาใดๆ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีประเด็นดราม่าประเด็นนักแสดง แอล จี บี ที คิว ด้วยค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยที่สร้างแรงกระเพื่อมแล้วก็เกิดกระแสต่อต้านจากชาวคริสต์เนี่ยเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
อืม ตามที่ตัวเองก็ได้ตามข่าวแล้วก็ตาม ตามกระแสมานะคะ
ค่ะ
อืม ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองว่ามันเป็นการล้อเลียนใช่ไหมคะ เป็นการเสียดสี
อืม
เป็นการ เอ่อ เป็นการกระทำการที่รุนแรงต่อศาสนาต่อความเชื่อของชาวคริสต์ด้วยการเอาภาพที่ถือว่าเป็นภาพตัวภาพเองคือจะขอบอกว่าขอเล่านิดนึงก็คือตัวภาพ The Last Supper เองเนี่ยไม่ได้อยู่ในคือพูดยากคือถ้าเกิดเอาให้ง่ายคือไม่ได้อยู่ในฐานะรูปเคารพใช่ไหมคะมันเป็นภาพที่มีการว่าจ้างศิลปินก็คือดาวินชีเนี่ยให้มาวาดในพื้นที่ที่เป็นหอฉันหรือพูดง่ายคือเป็นโรงอาหารของพระค่ะ
อืม The Last Supper เนี่ยมีหลายเวอร์ชันด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะมีหลายเวอร์ชันคือด้วยความที่มันเป็นหัวข้อที่มีอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลศิลปินแต่ละสมัยก็จะหยิบยกขึ้นมาหยิบยกขึ้นมา
อืม อืม
มามาแสดงนะคะ
ค่ะ
มีนอกจากคือดาของดาวินชีเนี่ยถือว่าดังที่สุดคนรู้จักมากที่สุดไม่จำเป็นที่ต้องเป็นคนที่เรียนด้านศิลปะหรือมีความสนใจด้านศิลปะก็จะรู้จักภาพนี้ด้วยความที่ตัวศิลปินเองเนี่ยคือเป็นศิลปินที่ชื่อดังมากคือชื่อดังเกินวงการศิลปะไปทุกคนรู้จักหมดงั้นตัวภาพผลงานเองเนี่ยก็เลยดังไปด้วยแล้วก็ในแง่ของศิลปะก็คือมีมีมีคุณค่าในเชิงของงานศิลปะจิตรกรรมในสมัยเรเนซองส์ของอิตาลีแต่จริงๆแล้วคือศิลปินทุกยุคก็จะมีการยกหัวข้อนี้มาวาดตั้งแต่สมัยกลางของยุโรปมาจนถึงศตวรรษที่สิบเก้านะคะก็ยังยังผลิตอยู่นั้นโดยตัวของภาพเองเนี่ย
อืม อืม
ด้วยในเชิงกายภาพของมันไม่ได้เป็นภาพที่อยู่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มากนัก
อืม
เพราะมันคือโรงอาหารนะคะแล้วการเอาภาพนี้มามาเป็นหัวข้อเนี้ยมามาตกแต่งโรงอาหารเนี่ยก็คือตามคือเหมือนตามพื้นที่นะแต่ก็ความซับซ้อนมันก็มีอยู่ตรงที่ว่าในสมัยที่ดาวินชีวาดรูปเนี่ยที่ห้องดังกล่าวห้องดังกล่าวยังไม่ได้มีการมอบหมายหรือว่ามีการกำหนดว่าว่าเป็นว่าเป็นหอฉัน
อืม ค่ะ อืม
refectory นะคะแต่ก็มีคือในแง่ของในแง่ของพื้นที่มันก็อยู่ในพื้นที่โบสถ์แหละพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ค่ะ
แล้วในงาน ค่ะ แล้วในงานพิธีเปิดจริง ๆ แล้ว ภาพที่มีการแสดงออกมาจริง ๆ แล้วไม่ใช่ The Last Supper ใช่ไหมคะอาจารย์
คือผู้ที่เป็น Art Director ของ Story เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาต้นแบบมาจาก
ค่ะ
The Last Supper แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเอามาจากภาพใดที่เป็นต้นแบบที่เป็น
อืม ค่ะ
Feast of Gods อันนี้ก็จะเป็นนักถ้าจำไม่ผิดคือเป็นนักประวัติศาสตร์ศิลปะนักอนุรักษ์ที่เขาทำงานในอัมสเตอร์ดัมยกขึ้นมาบอกว่าองค์ประกอบมันคล้ายกับภาพ
อืมค่ะ มันคล้ายกับอันนี้มากกว่า
เหมือนกับภาพ The Feast of God ของศิลปินดัชในศตวรรษที่สิบเจ็ดนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ก็เลยเอ่อเราก็เลยอธิบายกันในเชิงสรุปง่ายๆว่าอืมมันเป็นการปะทะกันระหว่าง The Last Supper และกับ The Feast of the Gods
อืม
ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าแบบอะไรที่ทำให้ชาวคริสต์ตีความแบบนั้น
ค่ะ
ค่ะคือถ้าใน ตัวเองเนี่ยเป็นคนสายประวัติศาสตร์ศิลปะ หลักสำคัญของของการอ่านภาพเนี่ย คือเราเข้าใจ อยู่ว่าศิลปะหรือว่าศิลปินในแต่ละสมัยค่ะเขามีขนบหรือว่ามีจารีตในการนำแบบอย่าง ของงานศิลปะที่เคยมีมาก่อนอาจจะเป็นงานของศิลปินชั้นครูอย่างเช่นดาวินชีเนี่ยคือเป็นศิลปินชั้นครูใช่ไหมคะ
อืม
เอามาผลิตต่อหรือเอามาผลิตซ้ำหรือเอามาเป็นแบบอย่างคือเราจะอธิบายว่ามันเป็นแรงบันดาลใจหรือบูชาครูหรือบางครั้งมันอาจจะมีการนำมา ใช้ในการโต้แย้งโต้เถียงอันนี้คือเป็นเรื่องปกติของของ
อืม
การผลิตงานศิลปะค่ะไม่ว่าจะเป็นงานสมัยเก่าหรือจนถึงร่วมสมัย ค่ะซึ่งบางครั้งก็จะมีการปรับเอามาใช้ภายใต้ คติหรือว่าบริบททางสังคมอุดมการณ์อุดมคติของยุคสมัยนั้นๆอันนี้เป็นเรื่องปกติมากที่จะมี
อืม
ในในงานศิลปะนะคะ ปัญหาก็คือว่าทำไมชาวเวสที่พอดูงานโอลิมปิกเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ถึงมองว่ามันเป็นการ
อืม
เสียดสี คืออันจริงๆแล้วเราอยากจะถามกลับเหมือนกันทำไมเขาถึงมองเป็นการเสียดสีแต่ไม่มองว่าเป็นการได้รับแรงบันดาลใจใช่ไหมคะ
<chuckles>
คุณผู้ชมสามารถติดตาม The Archive เจาะลึกที่มาที่ไปของประเด็นข่าวต่างประเทศได้ในเพจทันโลกออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ